สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Furious Rides วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด นี่คือ สองพันยี่สิบหก Kia Tasman Pickup รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริง ความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน รถคันนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของเกียในตลาดรถกระบะและวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูแบบละเอียด ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่คาดว่าจะวางจำหน่ายในตลาด เริ่มกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Kia Tasman Pickup ตั้งแต่แรกเห็นจะรู้สึกได้ถึงความดุดันและทันสมัย ดีไซน์ด้านหน้าใช้กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ใหม่ของเกียผสมผสานกับไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและล้ำสมัย เส้นสายบนฝากระโปรงถูกออกแบบให้ดูนูนและมีมิติ เพิ่มความบึกบึนแบบรถกระบะสายลุย กันชนหน้าถูกเสริมด้วยวัสดุที่ดูแข็งแรง พร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ที่ช่วยทั้งเรื่องความสวยงามและการระบายความร้อน มองจากด้านข้างตัวรถมีสัดส่วนที่ลงตัวฐานล้อกว้างให้ความรู้สึกมั่นคง ซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ต ซึ่งคาดว่าจะมีให้เลือกหลายขนาด ตั้งแต่ใช้งานทั่วไปจนถึงสายออฟโรด มือจับประตูและกระจกมองข้างออกแบบให้กลมกลืนกับตัวรถ เส้นสายด้านข้างลากยาวจากหน้าไปท้าย เพิ่มความรู้สึกปราดเปรียวแม้จะเป็นรถกระบะก็ตาม ด้านท้ายของ Kia Tasman Pickup มาในสไตล์เรียบเท่ไฟท้ายเลดแนวตั้งให้ภาพลักษณ์ทันสมัยฝาท้ายกระบะออกแบบให้เปิดปิดง่าย พร้อมฟังก์ชันช่วยผ่อนแรงเหมาะกับการใช้งานจริงไม่ว่าจะขนของหนักหรือใช้งานเชิงพาณิชย์ พื้นที่กระบะด้านหลังค่อนข้างกว้าง และคาดว่าจะมีอุปกรณ์เสริมจากโรงงานให้เลือกติดตั้ง เช่นฝาปิดกระบะ roll bar หรือชุดแต่งสายลุย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างจากรถกระบะรุ่นเก่าๆภายในของ สองพันยี่สิบหก Kia Tasman Pickup ถูกออกแบบให้ใกล้เคียงกับรถ เอส ยู วี และรถนั่งมากขึ้นวัสดุที่ใช้ดูพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งการขับขี่ระยะสั้นและเดินทางไกล เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าในรุ่นสูง พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ แผงคอนโซลหน้าดูทันสมัยมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการแสดงผลคมชัดใช้งานง่ายหน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลตามโหมดการขับขี่ได้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์สปอร์ต จับถนัดมือควบคุมระบบต่างๆ ได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน พื้นที่โดยสารตอนหลังถือว่ากว้างขวางเกินคาด ผู้โดยสารสามารถนั่งได้อย่างสบาย มีพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะเพียงพอ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังช่วยให้การเดินทางในอากาศร้อนเป็นเรื่องสบาย เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสาร เหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานทั้งครอบครัวและงานบรรทุกไปพร้อมกัน ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Kia Tasman Pickup คาดว่าจะมาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบสำหรับสายใช้งานหนัก และเครื่องยนต์เบนซินหรือไฮบริดสำหรับคนที่ต้องการความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ เพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและเส้นทางออฟโรด ช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแข็งแรง การขับขี่บนถนนเรียบให้ความรู้สึกมั่นคง ลดอาการสั่นสะเทือนในขณะเดียวกันก็ยังสามารถลุยทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าให้การควบคุมที่แม่นยำ ขับง่ายแม้ในพื้นที่แคบหรือการจอดรถในเมือง ด้านความปลอดภัย Kia จัดเต็มให้กับ Tasman Pickup รุ่นนี้ด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบเตือนมุมอับสายตาโครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้แข็งแรง รองรับแรงกระแทกได้ดีเพิ่มความอุ่นใจให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนรอคอยสำหรับ สองพันยี่สิบหก Kia Tasman Pickup คาดว่าจะมีราคาที่แข่งขันได้ในตลาดรถกระบะ โดยรุ่นเริ่มต้นอาจอยู่ในช่วงที่เข้าถึงง่าย เหมาะกับผู้ใช้งานทั่วไปส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน เทคโนโลยีจัดเต็มและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อราคาก็จะสูงขึ้นตามอุปกรณ์ที่ให้มา แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่าและน่าสนใจมาก โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Kia Tasman Pickup เป็นรถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความทันสมัย และความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว เหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกล และการลุยงานหนัก สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะรุ่นใหม่ที่ไม่เหมือนใคร และให้ความรู้สึกใกล้เคียงรถพรีเมียมมากขึ้น รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามถ้าคุณชอบรีวิวสไตล์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Furious Rides เพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆ ที่เราจะนำมารีวิวกันอีกในครั้งหน้า วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้ว พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ